ต่อไปเป็นการเฉลยสูตรคูณด้วย ยี่สิบห้า ข้อที่หนึ่ง สิบเจ็ดคูณยี่สิบห้า เอาสี่หารสิบเจ็ด สี่ สี่ สิบหก สิบเจ็ดลบสิบหกเหลือเศษหนึ่งเติมยี่สิบห้า ข้อที่สอง ก็ยี่สิบแปดคูณยี่สิบห้าก็เอาสี่หารยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ไม่มีเศษเติมศูนย์ ศูนย์ ข้อที่สาม ห้าสิบเอ็ดคูณยี่สิบห้าก็เอาสี่หารห้าสิบเอ็ด สิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปด สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เอาห้าสิบเอ็ดลบสี่สิบแปดเหลือเศษสามเติมเจ็ดสิบห้า ข้อที่สี่ เอาสี่หารสามสี่ ได้แปด สี่ สาม สอง สาม สี่ลบสาม สองเหลือเศษสองเติมห้าสิบ ข้อที่ห้า เอาสี่หารยี่สิบเจ็ด สี่ หก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสี่ก็เหลือเศษสาม เศษสามเติม เจ็ดสิบห้า ข้อที่หก เอาสี่มาหารสามหก เก้า สี่ สามสิบหก ไม่มีเศษเลยเติมศูนย์ ศูนย์ ข้อที่เจ็ด เอาสี่หารแปดสิบเอ็ด สี่อะไรได้แปดสิบเอ็ด จะได้ว่า สี่ ยี่สิบ สี่คูณยี่สิบ ได้แปดสิบ แปดสิบเอ็ดลบแปดสิบเหลือเศษหนึ่งเติม ยี่สิบห้า อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามคูณยี่สิบห้าก็เอาสี่หารหนึ่งร้อยสามสิบสาม ก็ หารหนึ่งไม่ได้ก็เป็นดูสองตัวนี้ก่อนนะเวลาหารนะดูสองตัวนี้ก่อนสี่อะไรได้สิบสาม สี่ สาม สิบสอง สิบสาม ลบสิบสอง เหลือเศษหนึ่งใส่หนึ่งบนนี้ ก็ ใส่หนึ่งบนนี้เสร็จจะมองเป็นหนึ่งกับสามเป็นสิบสามนะครับสี่อะไรได้สิบสาม สี่ สาม สิบสอง เอาสิบสามลบสิบสองเหลือเศษหนึ่งเศษหนึ่งเติม ยี่สิบห้า อ่ะครูปรับนิดนึง อ่าข้อเก้า เอาสี่หารยี่สิบหก หก สี่ ยี่สิบสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดเตลิดเอาหก หก สี่ ยี่สิบสี่เหลือเศษสองเติม ห้าสิบ อ่ะเขียนดีๆ ข้อที่สิบเอาสี่หารสี่สิบห้า สี่ สิบเอ็ดได้สี่สิบสี่ สี่สิบห้าลบสี่สิบสี่เหลือเศษหนึ่งเศษหนึ่งเติมยี่สิบห้า อันนี้ก็คือเฉลยสูตรคูณด้วยยี่สิบห้านะครับ